สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่ออภิชญาก่อกมลทิพย์ เชื่อพระเจ้ามาแล้ว เก้า เดือนค่ะ เอ่อข้าพเจ้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีลูกสาวชื่อใบตองค่ะ อายุ เก้า ขวบค่ะ เขามาเชื่อพระเจ้าก่อนค่ะ เพราะว่าเขาได้รับการดูแลจากเพื่อนสนิทของข้าพเจ้า ที่เป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็กค่ะเอ่อน้องใบตองเขาจะเรียกว่าหมีหมีค่ะ ก็คือดูแลกันเหมือนแม่อีกคนหนึ่งเลย เพื่อนของข้าพเจ้าก็เล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังหลายครั้ง แต่ข้าพเจ้าก็รู้สึกเฉยๆค่ะ ก็เป็นคนปกติก็ไม่ชอบเข้าสังคม คิดลบ วิตกกังวล แล้วก็ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใครค่ะ แล้วก็ชอบมักปฏิเสธคำชวนเพื่อนว่ายุ่ง ไม่ว่าง แล้วก็ต้องหาเงินคนเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็ประมาณสามปีเนาะ เพื่อนของข้าพเจ้าก็ได้ชวนข้าพเจ้าและก็ลูกสาวได้มางานครบรอบวันเกิดโบสถ์ ลูกสาวอยากมามาก แต่ข้าพเจ้าก็มาร่วมงานกับเพื่อน แต่ลูกสาวก็ประทับใจแล้วก็อยากมาอีกค่ะ ข้าพเจ้าก็ให้เขามา หลังจากนั้นก็คือเขาอยากมาอีกใช่ไหมคะ คือกว่าจะได้มาอีกทีนึงเนี่ยก็นานเพราะว่าปกติเขามีเรียนพิเศษวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ น้องชอบฟังเรื่องราวพระเจ้า แล้วก็เพื่อนของข้าพเจ้าก็เลย อธิษฐานให้น้องใบตองเริ่มอธิษฐาน แล้วก็พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานน้องใบตองว่า อยากให้น้องใบตองมาโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้าพเจ้าเลยต้องแบบว่า ใจอ่อนจนเราต้องใจอ่อนปรับเวลาเรียนให้กับลูก ให้ไม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่จะมาโบสถ์ค่ะ ข้าพเจ้าเลยมาด้วยมาเพราะดูแลลูก จุดเปลี่ยนก็คือเอ่อจากกลุ่มพี่น้องโซนสามนะคะ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ ทำให้ข้าพเจ้าสัมผัสได้ว่าทุกคนดูมีความรักความผูกพัน ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกแปลกใจว่าทำไมคนหลากหลายกลุ่มวัยมาอยู่รวมกันแล้วดูแลรักกันมากๆ ทำให้ทุกวันอาทิตย์ข้าพเจ้าจัดตารางมาโบสถ์โดยอัตโนมัติเลยค่ะ หลังจากนั้นสามเดือนข้าพเจ้าก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ค่ะ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าเนาะ แล้วก็พระเจ้าก็ทำให้รู้ว่าพระองค์ฟังเราอยู่ และตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ถึงมองไม่เห็นด้วยตาแต่เราก็รับรู้ว่าพระองค์มีอยู่จริง พระเจ้าตอบคำอธิษฐานหลายอย่างคือทั้งเรื่องการงานของข้าพเจ้าและผลการเรียนของลูกค่ะ ช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทุกคนในบ้านของข้าพเจ้าติดโควิดค่ะ และเป็นช่วงที่หาที่รักษาค่อนข้างยาก และก็เต็มเกือบทุกที่ แต่พระเจ้าก็อวยพร ครอบครัวของข้าพเจ้าทุกคนได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วค่ะ ตอนแรกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราติดโควิด แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกสาวน้องใบตองอะค่ะ มีอาการไข้ขึ้น เวียนศีรษะ แล้วก็พาไปพบคุณหมอ แล้วก็ผลตรวจออกมาคือติดโควิดค่ะ หลังจากนั้นได้ผลออกมาข้าพเจ้าก็รู้สึกว่า ตกใจไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าน้องใบตองไม่สามารถนอนโรงพยาบาลได้คนเดียว เพราะเขายังเด็กอยู่ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแล ข้าพเจ้าเลยตัดสินใจโทรไปปรึกษาพี่หนึ่งวัชรีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่พี่หนึ่งให้คำแนะนำคือ ให้เพื่อนของข้าพเจ้าตรวจโควิด เพราะว่าถ้าติดเพื่อนของข้าพเจ้ามีประกันสุขภาพจะได้รักษาคู่กับน้องใบตองได้เลยค่ะ สรุปคือได้รักษาคู่กันจริงๆค่ะ ส่วนข้าพเจ้ากับน้าสาวก็ยังกังวลไม่น้อยเนอะเพราะว่า ก็ยังไม่มีอาการอะไรก็คือยังกังวลไม่น้อยหลังจากนั้นสองวันก็ไปตรวจค่ะผลออกมาก็คือเราทั้งคู่ก็ติดโควิดค่ะแต่ไม่สามารถรักษาที่เดียวกับน้องใบตองได้เพราะว่าเราไม่มีประกันสุขภาพ ขอบคุณพระเจ้ามีผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือและประสานงานหาที่รักษาพยาบาลให้เราภายในวันนั้นเลยค่ะและเป็นที่รักษาพยาบาลที่ดีเป็น hospital ที่ดีมากๆระดับห้าดาวเลยค่ะ ตลอดระยะเวลาสิบสี่วันที่เรา ได้กักตัวอยู่นั้นเราได้รับการดูแลอย่างดีอีกทั้งพี่น้องโซนสามก็คอยส่งกำลังใจถามไถ่เราอยู่เสมอทำให้ข้าพเจ้าสัมผัสได้เลยว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เผชิญวิกฤตเพียงลำพังมีพระเจ้าเป็นความหวังใจและมีพี่น้องคอยส่งกำลังใจให้ข้าพเจ้าอยู่เสมอ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เปลี่ยนจากคนที่มีความคิดติดลบให้เป็นคนที่มีความหวังใจกล้าเผชิญสิ่งต่างๆอย่างเข้าใจค่ะและวางใจในความช่วยเหลือของพระเจ้าที่มีพร้อมอยู่เสมอค่ะ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าอยากหนุนใจผู้ฟังที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ หากท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซูอย่างจริงใจท่านจะพบประสบการณ์อย่างที่ข้าพเจ้าเจออย่างแน่นอนค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณค่ะ